ประเด็นก็คือมันยังมีความรุนแรงถ้อยคำอีกจำนวนมาก ที่ถูกเอื้อนเอ่ย ผ่านบุคคลสำคัญจำนวนมากแม้กระทั่งรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยท่านชาดาชัยเศรษฐ์ ที่พูดไปไกลถึงการเนรคุณแผ่นดิน การปลุกปั่นแบบนี้ ที่ผมพูดมาและอยู่ในยติที่ท่านฟังไม่จบเนี่ย เพราะว่าท่านกำลังปลุกปั่นให้สถานการณ์มันร้ายแรงเกินกว่าความเป็นจริงมาก
ผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นี้ส่อเจตนาที่ไม่ดี ไม่ดีอย่างมากสร้างความแตกแยกและคุณกำลังจะนำผมไปสู่ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและสร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชน ผมเองไม่ได้คิดจะอภิปรายนะครับวันนี้ แต่อันนี้ผมเสียหาย เป็นการชี้จูงทางความคิด ที่ท่านกำลังให้เด็กทำอยู่ที่กำลังทำกันอยู่ที่ว่าความรู้สึก นั่นคือความรู้สึกของคนอกตัญญู มันไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่ดีหรอกครับ ผมเรียนด้วยความเคารพครับ การกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง และไม่ใช่ ลักษณะของการอภิปรายที่เชิงสร้างสรรค์ ปากพูดบอกว่าต้องการความสงบให้มองตั้งอยู่ตรงกลางแต่พฤติกรรมไม่ใช่ ผมรอฟังท่านมาเช้าท่านพูดกับผมว่าผู้อภิปรายพูดบอกว่าพี่ชาดาอยู่ฟังแบบผมอยู่ฟังวันนี้ผมฟังตลอดถือขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการงบประมาณก็ถือโทรศัพท์ฟังอยู่ตลอดเวลา ผมเรียนด้วยความเคารพเป็นการกระทำที่เสียหายมาก แล้วท่านประธาน อนุญาตได้อย่างไร มีบุคคลแบบนี้ทำเรื่องแบบนี้เสนอ ท่านประธานอนุญาตได้อย่างไร แล้วถ้าผมจะเสนอแบบนี้บ้าง จะมีปัญหาไหม ผมไม่อยากพูดว่า เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมซึ่งไม่เกี่ยวกับญัตติด้วย แต่ประธานอนุญาตได้อย่างไร ประธานต้องมาขอโทษผม ว่าท่านปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง ไม่ถูกต้องและไม่เป็นกลาง การที่จะรูปบุคคลไหนออกมาผมไม่ฟ้องครับ ผมไม่ฟ้อง เพราะว่าสิ่งที่พวกท่านทำท่านเรียกร้องให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ตั้งสติผมฟังมาก็รู้สึกดี ผมเรียนด้วยความเคารพ ว่า ญัตตินี้มันเป็นเรื่องของขบวนเสด็จที่ทำร้ายจิตใจพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญ ท่านกำลังเอาเรื่องของที่อย่างนี้ไม่บอกว่าเป็นเรื่องนอกประเด็นบอกว่าเอาเรื่องผลของการกระทำผมพูดให้ฟังครับเด็กหรืออะไรก็ตามกี่ครั้งแล้วที่ผิดกฎหมาย ถ้าเป็นการแสดงออกด้วยหัวใจของคนไทยไม่มีปัญหาแต่มันมีขบวนการ มันมีขบวนการในประเทศนี้ ที่จะล้มล้าง ที่จะบั่นทอน อย่าพูดว่าไม่มีนะครับ ถ้าพูดกับผมแบบนี้ทำกับผมแบบนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้หมด ผมไม่อยากจะพูดแต่วันนี้หัวใจความรักชาติมันเต็มเปี่ยมแต่วันนี้สิ่งที่ท่านทำมันไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์และปากบอกว่าสร้างสรรค์ปากบอกว่าพัฒนาฟังตรงกลางแต่สิ่งที่ทำเมื่อกี้นี้ขออนุญาตครับหยาบหรือไม่หยาบเลวทรามครับ เลวทรามมากในความรู้สึกผม ผมเรียนท่านประธานครับและท่านประธานปล่อยภาพนี้ออกมาได้อย่างไรใครเป็นผู้อนุญาต ผมไม่ว่าสมาชิกหรอกครับ แต่ผมถามประธาน การอภิปรายอยู่ดีๆ สร้างปัญหาเอง ผมพร้อมที่จะถ่ายรูปกับคนทุกคนที่ปกป้องสถาบัน แต่เขาจะไปทำอะไรผมไม่รู้ ผมไม่เกี่ยว มันคนละเรื่อง คุณต้องมีสามัญสำนึกในการกระทำ อย่ามาพูดดูดีแต่ปฏิบัติไม่ดี เดี๋ยวผมจะลุกโต้ทุกคนเลยครับที่พูด จะลุกโต้เลยครับ อย่าครับอย่ามาขัดแย้งกับผม อย่ามาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่ามาเล่นใต้ดินกับผม แล้วเรียกร้องไม่ให้คนอื่นเรียกใต้ดิน ท่านประธานครับ ประธานต้องบอกผมว่าใครเป็นคนอนุญาต ประธานอนุญาตหรือประธานรัฐสภา หรือเจ้าหน้าที่ มีวิจารณญาณไหมมีสมองไหม ผมถือว่าเป็นการกระทำที่ ไม่ใช่สร้างสรรค์และไม่ใช่ปากพูดดีแต่การกระทำไม่ดี เราชอบพอกันครับความคิดเห็น ย่อมแตกต่างผมเข้าใจครับความแค้นของท่านเนี่ยเมื่อวันนี้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ ผมเข้าใจ แต่ผมก็ไม่เคยสร้างความขัดแย้งกับพรรคการเมือง ผมถือว่านักการเมืองทุกคนความคิดเห็นต่าง ก็ไม่เป็นไร แต่อย่ามาทำมือถือสากปากถือศีลครับ เรียนด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ครับผม วินิจฉัยนะครับ ภาพที่ท่าน มานำเสนอเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูนะครับเมื่อสักครู่ผม ไม่ได้ดูจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมี การพาดพิงไปนะครับแล้วก็ มีการนำเสนอแบบนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะหาคำตอบให้นะครับว่า อนุญาตเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับคืออย่างนี้นะท่านรังสิมันครับผมว่าอย่าตอบโต้กันเลยนะครับก็ให้ผู้เสียหายเขามีโอกาสได้ ได้แสดงนะครับว่า เขาไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านได้นำเสนอนะครับคือผมอยากจะให้งานนี้นะครับเป็นงานแก้ปัญหานะครับแล้วก็สร้างสรรค์นะครับถ้าเราคิดว่าเราเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็เอามาโต้กันเนี่ยนะครับ จากข้อที่เราจะแก้ไขมันจะกลายเป็นความขัดแย้งที่มากขึ้นนะครับ